ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ นี่ก็คือสถานการณ์นะคะในช่วงเดือนตุลาคม ทีนี้เราลองไปเช็ค energy ของชาวธาตุดินกันก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ย energy ชาวธาตุดินเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ชาวธาตุดินหนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบ แปดไม้ ห้าไม้ และ The Star นะคะ เป็น energy ของการที่จะได้คิดหรือตัดสินใจอะไรนะคะ ที่มีในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การคิดการตัดสินใจในการที่จะมีการให้โอกาสเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่ได้เข้ามานะคะ หาคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ แต่นั้นอาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งความสับสนในหัวใจของคุณได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเยียวยาจิตใจนะคะ จากความรักที่ เคยมีอยู่เดิมนะคะ หรือว่าความรักที่มันอาจจะมีการจบลงไปนะคะ คุณมีความหวังนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะได้ความรักที่มันมันเป็นในเรื่องราวของความรักแท้ความรักที่ดีนะคะ ความรักที่มันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองได้มากนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะในส่วนของ energy ของเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างของชาวธาตุดินในช่วง เดือนตุลาคมนี้ Energy เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Ten of Cups Four of Swords Ace of Wands Justice และ Six of Coins นะคะเอาละในเรื่องของเขาคนนั้นนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าพูดถึงความรักที่มีให้กับความรักครั้งนี้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยมีความรักอย่างเต็มเปี่ยมเลยสำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะที่อาจจะมีเรื่องราวของอิทธิพลนะคะในเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วเขามีความรู้สึกว่า มันทำให้ต้องมีการพักเบรกจากความสัมพันธ์นี้หรือมีอะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณกับเขานะคะมีในช่วงของการนิ่งเฉยใส่กันนะแต่เขาอ่ะก็ยังมีความรู้สึกถึงความมี passion ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะในการนิ่งเฉยครั้งนี้เขาอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะ take action นะคะเพื่อที่อยากที่จะมีการ ให้โอกาสหรือขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากที่จะมีการให้อภัยในสิ่งที่เคยได้ทำอะไรผิดพลาดต่อกันนั่นเองเราลองไปดูในส่วนของสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเจ็ดถ้วยสำหรับชาวธาตุดินเองเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเออความรักครั้งนี้มันอาจจะดูเหมือนยังไม่ค่อยมีความมั่นคงหรือยังไม่ค่อยชัดเจนพอก็ได้นะคะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออ คุณอาจจะต้อง เอ่อมีเรื่องที่ต้องคิดคิดหรือว่าตัดสินใจหรือว่าคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะบางครั้งเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าโอเคคุณค่อนข้างจะคิดมากเลยทีเดียวนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองอาจจะมีคนคุยหลายคนหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามานะคะทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายใจนะคะรวมถึงในตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่อาจจะมี คนอื่นนะคะที่พยายามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้คุณค่อนข้างบางทีมันมีความสับสนนะคะหรือว่ามีความหวั่นไหวอ่อนไหวในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะที่ผ่านมาเนี่ย ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเจอกับความเจ็บปวดมาเหมือนกันนะสิบดาบนะคุณมีความรู้สึกว่าเออคุณอาจจะ เจอกับความสัมพันธ์ที่มัน มันมีการจบลงไปนะคะหรือว่ามันมีลักษณะที่ อาจจะทำให้คุณเสียใจอาจจะทำให้คุณมีความเจ็บปวดนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณนะคะเขามีการ ทำให้คุณเสียใจโดยที่ตัวคุณเนี่ยนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกับความสัมพันธ์นี้เนาะคุณก็เลยอาจจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาคุณอาจจะคิดว่าโอเคเขาอาจจะเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะที่เขาเคยรักหรือว่าใส่ใจคุณมากๆเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วมันก็ค่อนข้างจะทำให้ คุณเนี่ยอยากที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณก็อาจจะอยู่ในภาวะที่ยังคิดหรือว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้มากนักนะคะบางทีคุณอาจจะมี เหตุการณ์ที่จะต้องทำให้คุณเลือกนะคะระหว่างสถานการณ์ความรักนะคะกับเรื่องของการงานความรักเรื่องของการเงินหรือความรักกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะในเรื่องของเอ่อสิ่งที่นะคะเข้ามาขัดขวางความรักของคุณมันอาจจะทำให้คุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขาบางทีมันก็มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการที่จะสื่อสารกันนะคะคุณกับเขาบางทีเนี่ยในการพูดคุยกัน สื่อสารกันแต่ละครั้งมันอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจกันมากพอนะคะหรือว่าแบบเข้าใจกันไปคนละทิศละทางในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าความรักค่อนข้างเปราะบางนะคะบางทีคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่บางทีมีการทะเลาะกันมีปากเสียงนะคะหรือว่าแม้แต่ไม่มีปากเสียงก็ตามแต่จู่ๆก็มีการหายเงียบไปนะคะหายไปอย่างไม่ทันตั้งตัว The Tower เนาะ คุณรู้สึกว่ามัน คุณก็ยังงงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมมันจู่ๆก็เกิดอะไรที่แบบคุณก็นึกไม่ถึงอะไรแบบนี้นะคะที่จะเงียบหายไปหรือว่าคุณไม่รู้สาเหตุมัน นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีสาเหตุมาก่อนแหละมันไม่มีอะไรที่แบบเกิดขึ้นโดยโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรมันอาจจะแบบสะสมมาแล้วจู่ๆมันก็เกิดระเบิดไปมากกว่านะคะมันมีคนที่รู้สึกเสียใจและน้อยอกน้อยใจกับความสัมพันธ์นี้แน่ๆแหละนะคะห้าเหรียญเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่าโอเคบางทีเราอาจจะ พยายามที่จะทำดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆประคับประคองกับความสัมพันธ์นี้มากๆแต่เราก็รู้สึกเหมือน เหมือน ถูกทอดทิ้งนะคะให้อยู่คนเดียวหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะหรือว่าเรามีความรู้สึกว่า เอ่อ เขาอาจจะไม่ได้ดูแล เรา ดีมากพอนะคะมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกน้อยใจอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ สี่ไม้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจัดเต็มกับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคู่เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยทีเดียวนะคะคุณคาดหวังในเรื่องของอนาคต อันยาวไกลกับเขาเนาะอาจจะเช่นคาดหวังในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์การแต่งงานการได้อยู่ร่วมกันการใช้เวลาร่วมกันอะไรก็แล้วแต่คุณคาดหวังในเรื่องของความสุขที่จะได้รับกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะแต่ในขณะที่เขาอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเพียง Page of Wands นะคะอะไรที่แบบ เอ่อหวือหวาอาจจะแบบเหมือนมาเร็วไปเร็วหรือไม่ก็แบบยังไม่ได้จริงจังอะไรมากนักเท่าที่ควรนะคะด้วยอาจจะเป็นวุฒิภาวะของเขาที่เขาอาจจะมีวุฒิภาวะน้อยกว่าคุณบางคนอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของวัยอะไรแบบนี้นะคะแล้วความคิดของเขาก็ยังยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องราวของความรักนี้มากเท่าที่ควรนะคะในขณะที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆนะคะ King of Swords นะคะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเฉยชากับคุณนะคะหรือว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะสร้างกำแพงกับเขานะคะหรือว่าความรักเนี้ยมันมีกำแพงซึ่งกันและกันมันยังเข้าถึงกันไม่ได้เต็มที่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเออเข้าใจกันแต่บางครั้งก็เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักกันแล้วก็เต็มไปด้วยบางทีมีเรื่องของความหวาดระแวงหึงหวงความสงสัยเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ต่อสู้ความรักมาเยอะพอสมควรนะอืมแต่บางทีคุณมีความรู้สึกว่าเออคุณก็เหนื่อยกับที่จะต้องมานั่งต่อสู้อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะนี่ก็คือในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองจริงๆแล้วคุณคุณมีแนวโน้มที่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะทั้งที่อาจจะรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยๆอยู่เหมือนกัน นี่เราลองไปดูนะคะความในใจของเขาเป็นยังไงบ้าง ขอทราบความในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อชาวธาตุดิน เขารู้สึกอย่างไร เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ I realize that no one love me like you do โอ้ในที่สุดเนี่ยเขาก็รู้นะคะว่าไม่มีใครรักเขาได้มากเท่าคุณอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณคุณเป็นคนที่รักเขาด้วยความจริงใจมากที่สุด คุณเหมือนกับคุณทุ่มเท แล้วก็คุณคุณมอบสิ่งดีๆให้กับเขาเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเขาได้ตระหนักรู้แล้วนั่นเอง I can't stop seeing your face ในช่วงที่ห่างหายไปเขาน่าจะคิดถึงคุณมากๆเนาะเขาเลยไม่สามารถหยุดหน้าหยุดดูหน้าคุณได้นะคะ เขาอาจจะดูคุณจากรูปโปรไฟล์ต่างๆนะคะ หรือว่าดูคุณจากในโลกของโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ หรือว่ามีช่องทางนะคะ อะไรที่เขาจะได้เห็นหน้าคุณ เขาอยากที่จะมองหน้าคุณ I don't want you to go เอาละเขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากเดินจากเขาไปนะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณจะต้องไปจากเขานั่นเอง Please forgive me for being immature เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างเนาะที่แสดงถึงความไม่ค่อยมีวุฒิภาวะของเขานะคะ แล้วเขาก็อยากจะขอโทษแล้วก็ให้คุณให้อภัยกับเขาในตรงนี้ด้วยนั่นเอง I'm just protecting myself แต่ที่เขาทำไปทั้งหมดทั้งมวลเหมือนกับเขาต้องการที่จะปกป้องตัวเองนะคะอืมเขาอาจจะอยากที่จะปกป้องนะคะทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยอะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้มีโมเมนต์อะไรสำคัญสำหรับชาวธาตุดินที่จะเกิดขึ้นบ้าง ภาพความรักความสัมพันธ์นะคะ มีสองดาบขึ้นมาอาจจะเป็นช่วงของการที่อยากที่จะตัดสินใจนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ว่าสองคนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าคุณสองคนนี้ก็อาจจะยังมีการรอกันอยู่นะคะ มีการแบบมีความรู้สึกว่าโอเค เราแบบมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะได้ให้มาเจอกันนะคะ แต่ว่าก็มีคนรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหมือนกัน มีความรู้สึกว่าต้องเอ่อแบกเข็นความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อยู่คนเดียวแล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรค แล้วก็รู้สึกหนักหน่วงพอสมควรเลยทีเดียวเราไปดูลักษณะเ, เส้นทางของความรักของชาวธาตุดินในช่วงนี้กัน เส้นทางความรักในช่วงนี้นะคะ travel memories นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเนาะ ต้องมีการเดินทาง <coughs> ต้องมีการเดินทางนะคะ ในการที่จะพบเจอกัน แล้วนั่นก็แบบเหมือนบางคนเคยใช้เวลาในการเดินทางร่วมกัน แล้วมันก็เป็นโมเมนต์ เป็นความทรงจำที่ดีๆ ที่คุณอาจจะนึกถึง หรือว่ามีการย้อนนึกถึงในเรื่องของการเดินทางนะคะที่อาจจะเคยพูดคุยกันไว้ในเรื่องของการที่จะเดินทางมาหากันด้วย all tie up แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้มาก คุณรู้สึกค่อนข้างอึดอัดนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีความรู้สึกอึดอัดว่าเราอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่า take action อะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่นะคะ มันมีปัญหาในความสัมพันธ์ในเรื่องของการห่างหายห่างเหิน หรือว่าไม่ได้คุยกันหรือบางคนจบความสัมพันธ์ไปก็ตามนะคะ มีคนที่อยากจะ rewrite the story เขียนเรื่องราวขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คืออยากที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูลักษณะความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ลักษณะความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินในช่วงนี้ นะคะ Destiny ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็น พรหมลิขิตนะคะ เป็นบุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องของอคนสองคนนะคะ ที่พรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันเนาะ We shall meet again มีใครที่ห่างหายห่างเหินกันไปนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ได้ได้ที่จะกลับมาได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคอะ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะมันอาจจะมาจากความจริงบางอย่างนะคะ มันได้ปรากฏขึ้นโดยทำให้เกิดปัญหานะคะ ปัญหาความสัมพันธ์นี้หรือการได้เข้าไปค้นพบพบเจอความจริงอะไรบางอย่าง ความจริงมีการโป๊ะแตกอะไรขึ้นมานั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะคำแนะนำที่ให้กับชาวธาตุดินในช่วงนี้ Angel อยากให้คำแนะนำอะไรกับชาวธาตุดินเป็นพิเศษ Release your ex นะคะ um, forgiving and learning และ romantic feeling โอเค <coughs> ถ้าคุณต้องการในเรื่องราวของความรักความโรแมนติกในเรื่องของความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณสองคนเนี่ยเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะโมเมนต์ในความโรแมนติกเนี่ย มันมีนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับบางทีเนี่ยมันมีการโกรธเคืองนะคะ มันมี energy ลบๆ ที่มีซึ่งกันและกันอยู่ เขาบอก it's time has come to clear your energy นะคะ ถ้าเรามี energy ที่เป็นลบ มีความคิดลบต่อกันอะไรเงี้ยนะคะ ขอให้พวกเราปลดปล่อยพลังงานลบนั้นไปนะคะ forgiving and learning แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ กับสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นนะ แต่คำว่าเอ่อ X เนี่ยนะคะ เป็น energy ของความเป็น X เนี่ย มันอาจจะหมายถึงอะไรเก่าๆนะคะ คืออะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ถ้า ถ้าความรักในครั้งเก่าๆเนี่ย มันมันไม่ได้ดีต่อ ต่อ จิตใจของเรานะคะ หรือว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะ เราควรจะปลดปล่อย energy นั้นๆไป ไม่ว่าจะเป็นเป็นในรูปของพลังงานหรือว่าตัวคนก็ตามนะคะ แต่ที่สำคัญก็คืออย่าไปโกรธแค้นนะคะ อย่าไปโกรธเคือง อย่าไปชิงชังนะคะ ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความ ให้อภัยนะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะ เก็บเป็นประสบการณ์ดีกว่า ต่อไปเราลองไปดูนะคะ ข้อคิดด้านความรักให้กับชาวธาตุดินในช่วงนี้คืออะไร Leave it leave the past behind เอาละก็คือเหมือนกับว่า สิ่งต่างๆในอดีตที่ผ่านไปนะคะ ก็ทิ้งมันไว้ข้างหลังเนาะอาจจะเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าเออถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ความรักมันยากที่จะเยียวยาเนี่ยนะคะ การที่ปล่อยทุกอย่างไว้ให้เป็นเรื่องราวของอดีตก็อาจจะเป็นการ ให้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนั่นเองนะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ด้วยนะคะ subscribe และแชร์ แล้วก็การคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สุดท้ายนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอำนวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ